เฉลยใบงานที่ 6 เรื่องการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ นะครับ ก่อนอื่นให้นักเรียนทำให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูเฉลย เพราะว่าความรู้ เกิดจากการฝึกปฏิบัติครับ จุดประสงค์นะครับอธิบายการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบได้แสดงวิธีการหาคำตอบของการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบได้ นะครับมาดูกัน นะครับ อันแรกหาผลบวกของ-3กับ-80นะครับ สังเกตที่ค่าสมบูรณ์ของ-3นะครับ ก็คือ3ค่าสมบูรณ์ของ-80ก็คือ80 3บวก80ก็ได้83ดังนั้น-3บวก-80ก็จะได้-83ครับข้อที่2ค่าสมบูรณ์ของ-59บวกด้วยค่าสมบูรณ์ของ-68นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ-59ก็คือ59ค่าสมบูรณ์ของ-68คือ68บวกกันได้127ดังนั้น-59บวก-68จึงได้-127ต่อไปข้อ3นะครับ-103บวก-76ค่าสมบูรณ์ของ103บวกค่าสมบูรณ์ของ76ค่าสมบูรณ์ของ-103ได้103ค่าสมบูรณ์ของ-76ได้76 103บวก76ได้179ดังนั้น-103บวก-76เท่ากับ-179ข้อที่4ครับ-43บวกด้วย-680ค่าสมบูรณ์ของ-43บวกด้วยค่าสมบูรณ์ของ-680ค่าสมบูรณ์ของ-43ได้43ค่าสมบูรณ์ของ-680เท่ากับ680บวกกันได้723ดังนั้นติดลบ43บวกด้วยติดลบ680จึงเท่ากับติดลบ723นักเรียนสังเกตนะครับเราก็แค่นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนที่เป็นลบของทั้งคู่มารวมกันได้เท่าไหร่คำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มลบของจำนวนนั้นนะครับ นั้นเราจะไปกันไวๆแล้วนะครับ ติดลบ6บวกติดลบ45ก็จะได้ลบ51ครับติดลบ5ติดลบ65บวกติดลบ90ได้ติดลบ155 ติดลบ45บวกติดลบ78ได้ติดลบ123ติดลบ56บวกติดลบ94ได้ติดลบ150ติดลบ84บวกติดลบ204ได้ติดลบ288ติดลบ576บวกติดลบ4ได้ติดลบ580ติดลบ84บวกติดลบ804ได้ติดลบ888ติดลบ109บวกติดลบ9ได้ติดลบ118ติดลบ169บวกติดลบ1ได้ติดลบ170และสุดท้ายติดลบ67บวกด้วยติดลบ1001ได้ติดลบ1068เป็นไงครับทำได้กันกี่ข้อ อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะครับ